สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับนัทที่ช่องอะไรดีที่ฝรั่งเศส Nat France สำหรับไลฟ์สดในครั้งนี้ นัทจะพูดถึงหัวข้อที่ว่า ถ้าอยากมาเรียนต่อที่ประเทศฝรั่งเศสจะต้องเริ่มต้นยังไง แล้วก็หลายๆคนนะคะที่อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ย ก็มีหลายคนส่งข้อความเข้ามาถามนัทแหละว่าอยากจะเอาลูกของตัวเองเนี่ยมาเรียนต่อที่ฝรั่งเศส ที่พูดอย่างนี้ก็คือว่าบางเคสเนี่ยน้องอายุเกิน สิบแปด ปีแล้ว ไม่สามารถที่จะมาได้ ไม่สามารถที่จะมาเรียนที่ฝรั่งเศสได้ด้วยวีซ่าติดตามแม่นะคะ ถ้าอายุเกิน สิบแปด ปีแล้วไม่สามารถที่จะมาเรียนที่ฝรั่งเศสด้วยวีซ่าติดตามแม่ได้ เนื่องจากว่าที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขามองว่าคนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะถือว่าแบบโตแล้วมีวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ถ้าที่เมืองไทยนี่ก็คือ ยี่สิบ เนาะเรียนจบปริญญาตรีแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนะขอเทสเสียงนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นที่ฝรั่งเศสนี่ก็คือ สิบแปด ปีนะคะ ขอเทสเสียงนิดนึงนะคะ อ่า โอเค เสียงมาแล้วนะคะ
ฝรั่งเศสนี่ก็คือ สิบแปด ปีนะคะ
อ่า ก็คือว่าถ้าอายุเกิน สิบแปด ปี แล้วอยากมาอยู่ฝรั่งเศส อยากอยู่มาอยู่กับแม่ หรือมาเรียนหนังสือว่างั้นเถอะ อยากมาเรียนหนังสือเนี่ย ก็คือว่าจะต้องทำวีซ่านักเรียน คราวนี้หลายๆคนก็ถามว่า อ้าว แล้วจะเริ่มต้นยังไงนะคะ เริ่มต้นยังไง นัดแนะนำว่าถ้า นัดแนะนำว่าหนึ่งเลยคือให้หาโรงเรียน ให้หาโรงเรียนก่อน เด็กเขาชอบอะไร แล้วเลือกโรงเรียนแบบไหนล่ะ เลือกโรงเรียนแบบไหนนะคะ คำถามก็มีแบบนี้อีกว่า แล้วเลือกโรงเรียนแบบไหน ไปติดต่อโรงเรียนที่ไหน หนึ่งเลยคือต้องถามก่อนว่าเด็กเขาชอบเรียนอะไรนะคะ เด็กเขาชอบเรียนอะไร อันนี้นัดนัดพูดนัดพูดจากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นัดพูดโดยเล่าจากประสบการณ์นะคะ ไม่ได้ไม่ได้ทำสคริปต์อะไรไว้นะคะ โทษนะคะ คือพูดสดๆเลยเวลามีมีเวลานัดก็พูดนะคะ เห็นนะคะ พอดีไฟไฟมันตก ก็คือหนึ่งแล้วจะหาโรงเรียนยังไง จะเริ่มต้นยังไง การเริ่มต้นหลักๆเลยก็คือหนึ่งหาโรงเรียนก่อน โดย ถามเด็กว่าเขาอยากเรียนอะไร ปกติแล้วถ้าอายุเกิน สิบแปด ปีก็คือเด็กเขาจบม หก แล้ว จบม หก แล้วเขาอยากเรียนต่ออะไร แนะนำถ้าน้องเขาชอบเรียน เขาเรียกอยากเข้ามหาวิทยาลัย จบม หก แล้วก็มาได้นะคะ มาได้โดยเลือกเรียนในสาขาวิชาที่เขาชอบ อาจจะไปเรียนเขาเรียกว่าอะไร เรียนศิลปศาสตร์ เรียนภาษาศาสตร์ เรียนการบริหารอะไรก็ว่าไปนะคะ หลักๆเลยก็คือต้องติดต่อมหาวิทยาลัย ที่มีสาขาตรงกับที่น้องเขาอยากเรียน ถ้าอยากเรียนสายอาชีพก็เหมือนกันนะคะ สายอาชีพที่นี่เนี่ยเขาจะเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ใบประกาศวิชาชีพอย่างนี้นะคะ ใบประกาศวิชาชีพ เขาก็ให้เราไปติดต่อโรงเรียนปกติแล้วเนี่ย ลอง search ดู ถ้าเราไม่รู้คำ search เนี่ยนะคะ ก็ใช้ Google นะคะ ว่าอยากเรียนอะไร อยากเรียนการโรงแรม อยากเรียนการต้อนรับ อยากเรียนเรื่องการท่องเที่ยว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ให้ติดต่อโรงเรียน ถ้าได้โรงเรียนของรัฐบาล ค่าเรียนก็จะถูก ถ้ายิ่งน้องอายุยังน้อยเนี่ย สิบเก้า ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า อย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นแบบว่าวัยกำลังเรียน ก็จะมีโรงเรียนหลายๆที่เขารับรองรองรับเด็กที่นี่ ถ้าคุณยังไม่ได้ติดต่อ อย่าเพิ่งไปกังวล อย่าเพิ่งคิดไปเองว่าเขาจะไม่รับ ยังไม่ได้ติดต่อเลยนะคะ ยังไม่ได้ติดต่อเลย ก็คือติดต่อมหาวิทยาลัย ติดต่อวิทยาลัยต่างๆ นะคะ ที่เรียนสายอาชีพหรือสายต่างๆ ที่น้องเขาอยากจะเรียน แนะนำให้ติดต่อโรงเรียนใกล้บ้านก่อน ปกติแล้วถ้าน้องเขาอายุยังน้อย เขามีโอกาสมากเลยละค่ะ ที่จะได้โรงเรียนนะคะ ที่จะได้โรงเรียนแล้วคราวนี้ เอกสารอะไรบ้างที่ต้องใช้ก็ต้องติดต่อโรงเรียนเลย อ่า เขาจะบอกแหละนะคะ เล่าให้เขาฟังตามความเป็นจริง อาจจะโทรศัพท์ส่งเมล หรือ walk in เข้าไปนะคะ ไปติดต่อที่โรงเรียนเลย พ่อแม่ญาติผู้ปกครองที่อยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยให้ติดต่อไปเลย เขาจะบอกแหละค่ะว่าต้องใช้ list เอกสารอะไรบ้าง ปกติถ้าเด็กอายุยังน้อย เขามองว่ายังพัฒนาได้ <laughs> เหมือนกับแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เรียนเรียนรู้ได้นะคะ หลายๆโรงเรียนเนี่ยมีเรียนอาชีพหรือว่าแม้ว่าไม่ใช่สายอาชีพนะคะ ก็คือเขาจะมีการมีคลาสปรับพื้นฐานภาษาฝรั่งเศสให้เด็กควบคู่กันไประหว่างเรียนตรงนั้น หรืออย่างถ้าเราลงเรียนบัญชีสมมุตินะคะ บางมหาวิทยาลัยที่เมืองใหญ่ๆนะคะ หรือว่าก็ไม่ต้องใหญ่มากมาแล้วแต่มหาวิทยาลัย เขาเราลงทะเบียนเรียนอันเนี้ยเรียนบัญชีอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีย้อนกลับไปเขาเรียกอะไรเป็นคลาสอ่ะคล้ายๆกับคลาสเตรียมตัวเขารับเราเนี่ยแหละเข้าเรียนอันเนี้ยแต่เขาจะให้เราไปเรียนภาษาก่อนหกเดือนหนึ่งปีว่าไปเป็นต้นนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าที่ไหนมันมีแบบนี้ตราบใดที่เรายังไม่ได้ติดต่อ เราก็จะไม่รู้นะคะว่ามันมีที่ไหนแล้วก็ช้อยแถวบ้านเราเนี่ยควรเรียนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วสาขาวิชาชีพหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่ฝรั่งเศสก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้าง พอ เรารู้แล้วนะคะว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างบางที่ สมมุติว่าถ้าเป็นการเรียนที่เกี่ยวกับงานฝีมือ หรือว่าการเรียนที่จะต้องรู้หลักคณิตศาสตร์บ้างเบื้องต้นเนี่ย เขาก็อาจจะให้เราทำเทส หรือขอใบประกาศการเรียนล่าสุดของเรานะคะ ซึ่งมาที่เรื่องของการทำเทสเนี่ยอย่างที่นัดเคยเจอเนื่องจากในสถานการณ์โควิดเนี่ย เขาจะให้เราทำ test ออนไลน์นะคะทำ test แล้วก็ส่งไป ส่วนเรื่องใบประกาศเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะคะก็ต้องใช้อยู่แล้วใบประกาศเนี่ยว่าเราจบอะไรชั้นไหนนะคะ ซึ่งตรงนี้ยังไม่ต้องรีบนะคะยังไม่ต้องรีบแปลหรือยังไม่ต้องรีบทำอะไรทั้งนั้นหลักการคือหนึ่งให้ติดต่อโรงเรียนก่อน เลือกสิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่โรงเรียนใกล้บ้านดีกว่าไกลบ้านว่าไปเป็นต้นนะคะหรือถ้าไกลบ้านจะอยู่หอยังไงอ่ะค่อยว่ากันติดต่อโรงเรียน ได้ที่ใช่ที่ชอบ แล้ว ค่อย ไป ทำวีซ่า ซึ่งการทำวีซ่าก็ไม่ได้ยากนะคะ ให้เราไป ลงชื่อกรอกข้อมูลในเว็บ France Visa กรอกข้อมูลปุ๊บปุ๊บนะคะจะเป็นวีซ่าอะไรอะไรนะคะวีซ่านักเรียนเราก็กรอกไปว่าเราจะไปเรียนที่ไหน address ยังไงอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะมีคำถามให้กรอกกรอกเสร็จเขาก็จะมี list เอกสารให้ ว่า คุณจะทำวีซ่านักเรียนเนี่ยจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง คุณก็จะได้เลข reference การลงทะเบียนกับ France Visa จากนั้นคุณก็ทำการนัดหมาย เพื่อที่จะ ยื่นวีซ่านะคะ ใครที่อยากมานะคะช่วงนี้โอ้โหฮอตฮิตมากนะคะอย่างคิวตอนนี้เนี่ยก็คือไปถึงกลางธันวานะคะใครอยากจะมา ใครจะอยากเดินทางมาก่อนปีใหม่ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากแล้วเพราะว่าคิวยื่นวีซ่าตอนนี้เป็นกลางธันวากว่าจะพิจารณาวีซ่าอีกนะคะอันนี้แค่เล่าให้ฟัง พอเรายื่น เรานัดหมายเพื่อที่จะยื่นวีซ่าแล้วเรารู้แล้วแล้วเราได้ list เอกสารแล้วเราก็เตรียมเอกสารไปให้เรียบร้อยแล้วก็ไปยื่นนะคะเตรียมให้เรียบร้อย อ่าดูให้รอบคอบว่างั้นเถอะค่ะปิด รอยรั่ว ปิดเขาเรียกปิดช่องว่างทุกอย่าง ที่ ที่มันดูเขาเรียกปิดช่องว่างทุกอย่าง อุดรอยรั่วทุกอย่างนะคะ ให้ดี ให้เอกสารนั้นดู complete ที่สุดนะคะ perfect ที่สุด ดูว่าโอโรงเรียนเนี้ยเขารับเราเข้าเรียน มีความเป็นเหตุเป็นผลในการที่ทำไมเราอยากจะขอไปเรียน สปอนเซอร์เงิน support ที่พักอะไรพร้อมเรียบร้อยนะคะ พอเอกสารยื่นครบ ก็รอรับ ผลวีซ่าแล้วก็เดินทางมาประเทศฝรั่งเศสได้เลยนะคะ จุดที่นัดอยากจะฝากก็คือ เมื่อกี้ คือหลายท่านถามว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะสรุปอีกทีหนึ่งนะคะ เริ่มต้นยังไงหนึ่งเริ่มต้นจากการหาโรงเรียนก่อน สองพอได้โรงเรียนตอบรับแล้วก็กรอกเพื่อที่จะยื่นขอวีซ่า สามก็ไปยื่นวีซ่ารอรับผลวีซ่าแล้วก็เดินทางมาได้เลย สำหรับท่านใด ที่รู้สึกว่าเอ้ยมันยากนะคะ ทางเพจ Service My Visa เนี่ย เขาก็ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็บริการลองติดต่อไปถามดูนะคะ เหมือนว่าเท่าที่ทราบมาก็คือน้องเมย์เนี่ยเขาก็ ทำ ถ้าอยากให้หาโรงเรียนให้เขาก็ประสานงานให้ได้นะคะ ก็คือจะพยายามช่วยเหลือว่างั้นเถอะทั้งในเรื่องของการหาโรงเรียนกรอกข้อมูลใน France Visa แล้วก็เตรียมเอกสารเพื่อยื่นวีซ่า ถ้าใครรู้สึกว่ามันยากเกินไปไม่รู้จะเริ่มยังไง ทั้งที่อธิบายไปแล้วแต่ก็ยังรู้สึกติดๆขัดๆอยู่ ก็ติดต่อน้องเมย์ที่เพจ Service My Visa ได้นะคะ แต่แนะนำ ถ้าทำเองได้แนะนำทำเองนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ อ่ามันไม่ได้ยากเกินไปนะคะ ถ้าพยายามทำได้อยู่แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ นัดหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน แล้วก็พอที่จะมองให้เห็นช่องทางว่า เอ้ย มันจะเริ่มต้นยังไง แล้วจะไปยังไงต่อนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ